สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซุหม้องซุบ่อนนำเด้อจ้า มื้อนี้สามพ่อลูกสิพามากิน กินหยังพ่อดำ
ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่งใส่หยังน้อ
มื้อนี้ต้องเว้าเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อน้องวายเด้อมื้อนี้ฝนตกลิ้นครับมื้อนี้ <laughs> แต่ละมื้อจมหาฟ้าหาฝนครับตำบักหุ่งใส่สะไบนางแหน่
แล้วก็
เล็บมือนางแหน่และก็นางแหน่ <laughs> มากินกับนางแหน่ครับ เป็นเมนูแซ่บๆครับตำใส่หน่อไม้แหน่เบิ่งพี่น้องเอ้ยตำซำมะปีครับอื้อ
อร่อย หน่อไม้ หน่อไม้หยังพ่อดำ
เบิ่งพ่อดำซีมนำปลาแดกก่อนโอ้พู้นน่ะ
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือโค้ก
อื้อพ่อดำซีมเบิ่งก่อนเด้อ
สาก คนตำ
โอ้ย
<groans>
คักๆ
ตัวอร่อย
ฟ้าเหลื่อมครับมา
อุ๊ย
แซ่บๆกับแคบหมูพ่อดำครับ มีมาขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้า
สนใจก็ติดต่อเข้ามาเอาเอาใส่ทางหน้าน้องวายเนาะอืมอืม
อย่า
<laughs> น่ะน้องวาย
โอ้ย <laughs> ฟ้าฮ้องครับ
ไม่กลัว
มาลงมือเลยเฮา
มื้อนี้ไปเล่นภูเขา
ฝนตกฟ้าฮ้องพู้นน่ะแคบหมูก้อนใหญ่ๆครับ สั่งซื้อได้กิโลหนึ่งก็แม่นกว่าห้าร้อยบาทมื้อยานี้หมูขาดตลาดครับเลยบ่มีขายพี่น้องเฮา
เพื่อ เพื่อพี่เพื่อน้อง
ส่งเงินเพิ่นคืนก็หลายเจ้าหลายคนแซ่บบ่
แซ่บจ้ะ ผักหยัง
หึ
ตะวันเนาะ
ผักทานตะวันว่าซั่น
ผักเกษตรแน่แน่
ทอดใหม่ๆครับแซ่บอื้อหืออืมอืมสะไบนางตำบักหุ่ง
ไผตำ
ไผตำต้องถามคุณจอยครับอื้อมีในบักถั่วนำ
หึ
มัน
ในหมักถั่ว
อืม
มีเดะ
หมักถั่วดินน่ะบ่พ่อดำ
แม่น
มี
ฝนตกห่ำครับหลบอยู่ใต้ตารางเถียงมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ออกกลางทุ่งเลยโอ้ยเอาซดเฮาคำใหญ่ๆฝนมาแล้วครับฟังเสียงฝนทางหลัง
กระเทียม ถือกระเทียม
แซ่บบ่กระเทียม
เป็นคนหนึ่งที่บ่มักกระเทียม แวมไพร์
เอาไหมคนจ้อย อือ ครับ
ไม่ได้จอยซะหน่อย
เออว่าบ่ได้จ่อยแต่ว่าจ่อยมากมาก
เสียงฝน <laughs> พายุเข้าครับ เอาให้กิน ฝนมา
กำลังฟังเสียงฝนอยู่
นู่นว่าบ่แม่นหยังพู้นน่ะ มาแล้ว
อืม
ว่าแม่นเสียงเขาสีเขาบ่
เงินมา สบายนางครับ
ไม่น่า ไม่น่าใช่นะ
เมื่อ อืม แคบหมูก็แซ่บแซ่บทอดใหม่ๆเบอร์พี่เพื่อนน้องครับ
เพื่อพี่เพื่อน้อง น้องกันเด้ มื้อนี้มันเผ็ดจ้ะน้องกันเลยบ่มา
เอ็นมันหรือเปล่าพ่อดำเนี่ย
อืม อืม พอได้สดน้ำมัน
มีหน่อไม้หน่อไม้หยัง
หน่อไม้แล่น
หน่อไม้ไร อืม แซ่บครับ พี่น้องผู้เคยซื้อไปแล้วสิฮู้จัก
อืม แม่นจ้ะ ว่ามันแซ่บ เฮ้ย
น้องวุ้นใช้มือบ่ดำสดอย่างเดียว
นี่ เขาเอิ้นว่าหยังนะพ่อดำ
หมึกกรอบ
ใช่
หือ
นี่ไง
เคลียร์มาก
อร่อยมากเลย
เล็บมือนางบ่นี่ ตอนจุ่มเนี่ย ตอนจมน้ำปลาแดกนี่คือสิแซ่บ
ลองเบิ่ง กรอบ
แม่น อืม สายบัวก็มีแม่นบ่ จบเจืออยู่ครับฝนกันเนาะ
ตกแล้วก็เซา ตกแล้วก็เซา
เป็นไดคนจ่อย
อืมนุ่นคือหน้าดำวะ
เอาแม่คนวุ่น
ดีแล้วบ่เอิ้นคนอ้วน เพราะว่าน้องหุ่นอวบ
มื้อนี้อย่างขี้ร้ายเราต้องกินแคบหมูให้เบิดครับมื้อนี้
หืม
อืม
จะกินแคบหมูต่อดีไหมนะ
อื้อหือพู้นน่ะ <laughs> ติดเนื้อครับ
เด็มบ่เด็มแล้วมั้ง
ฉ่ำแรง
ชุ่มฉ่ำ
อืม
ฮื้อเป็นได
อืมฮื้อเป็นหยังฮื้อเป็นใด
อืม แซ่บ
อืม อย่างนี้นี่เอง
เห็นอยากกินก็อยากกินนำเพิ่นว่าเออเห็นกินก็อยากกินนำโอ๊ยเป็นหยังเด้มื้อนี้ <laughs> อยากกินก็ต้องสั่งครับ
อย่าทักให้ลำ อย่าทักให้ลำ
ช่วงนี้น้ำมันก็แพงของก็ขึ้นราคาครับ
น้ำมัน
แม่นบ่ถึงบ่อือ
ตู่ใจ
อือตอนนี้ไงเฮ็ดแต่หมูดองครับยุบเพิ่นใจช่วยกันเราอืมยันหุ่นยือบ่เทิงครับกรอบสนั่นจออีกแล้วมื้อนี้
กรอบกรุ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 บอยากกินกบ
หึ
อยากกินกบ อยากกินอึ่ง อยากกินไปเบิดทุกอย่าง
หือมีฮอดหมูยอนำมึงเล่มในบักถั่ว
รู้สึกว่าฟ้าแจ้งขึ้นมาทันทีเลย
คือว่าเออแม่นกำลังแจ้งนั่นน่ะข้างหน้าตกก็ตกคราวเดียวเนาะ เขียดน้อยฮ้องแล้ว
อืม
โอ้ ลืมเบิดเบ็ด
อืม
หึ
เบ็ด
อืมกรอบครับ
อืมแขวบ่มีอะ
น้องวุ้นบ่มักแปรงฟัน
อืม
อืม
เผ็ดจวดนั่นนี่แหละครับมันจังได้ที่
ทั้งๆที่หนูหุ่นกับแปรงฟัน เขายำไหนนะ
เอาไหม
แปรงฟันแล้วเย่
เอากันหมูกรอบเฮา
แคบหมูพอทำ
อืมมันแคบหมู
อืม
ทางเขามีขายเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อสอนแหน่เด้อจ้า
ถือซอยอยู่แล้วพี่น้องว่าคันน้องวุ่นน้องวายขายบางเทื่อก็บ่อยากดอกเพิ่นว่าแต่ซื้อซอยเพิ่นว่าอุดหนุนครับเพิ่นว่าเป็นกำลังใจ
ไม่มักทั่ว
อืมแซ่บครับ
ดูน้องวุ้นทำหน้าสิ
น้องหุ่นบ่มีแก้มแล้ว
อืมเล็บมือนางเพิ่นขึ้นเหนียวเลยครับมื้อนี้ <laughs> เอาแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮาครับอย่าลืมนะครับเด้ออุดหนุนทางแคบหมูถือมาสองห่ออยู่ครับ
อืมฮักนกชาแนล
เบิ่ง ถุงใหญ่ๆครับอ่าห้าถุงนี้จะเป็นโลนึงครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอย่าลืมครับหรือ ไลน์ แอดของแม่นกครับกำลังเปิดใช้งานได้วังหนึ่งนี่เซ็ตคอรอคือกัน <laughs> ไลน์ แอดพี่น้องที่สั่งมากก็ดีเอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ